ครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้เรายังอยู่กันที่สะพานขึงรถไฟแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีนะ เดี๋ยววันนี้มาชมรถไฟยามสายกันนะครับเดี๋ยวจะหามุมมอง สวยๆนะ หลายมุมให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ทางด้านใต้นะครับ ที่ราชบุรีนี่ก็ มีสะพานข้ามแม่น้ำนะทั้งหมดสามสะพานเลยนะตรงตัวเมืองนะ ทางด้านซ้ายสุดนั่นก็เป็นสะพานธนรัตน์นะครับใช้สำหรับ รถยนต์นะครับวิ่งข้ามไปข้ามมานะ แล้วก็สะพานดำนะสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ส่วนสะพานขึงนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการเลยนะครับ ก็น่าจะรอพระราชทานชื่อนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะว่าจะใช้ชื่ออะไรนะครับ แปดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับตอนนี้รถเร็วหนึ่งเจ็ดสองมาถึงนะ สุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ คิว เอส วาย ห้าสองสองเจ็ดทำขบวนนะครับวันนี้ ตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่ทางด้านบนนะของสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะมีขบวนรถด่วนพิเศษที่สามสองนะครับ ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์น่าจะวิ่งมานะ ตอนนี้ก็เคลื่อนขบวนออกจากราชบุรีแล้วนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบแปดนะวันนี้ก็ช้าอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ อ่าเคลื่อนขบวนขึ้นสู่สะพานขึงแล้วนะ ถือว่าล่าช้าน้อยนะวันนี้นะปกติโอ้โหหกสิบเจ็ดสิบนะครับ แหมยี่สิบนาทีนี้ถือว่าน้อยสุดๆเลยนะ เมื่อสักครู่หนึ่งเจ็ดสองวิ่งผ่านไปนะครับก็ช้าแค่ยี่สิบแปดนะ อ่ามาแล้วนะครับ เปิดไฟแล้วครับ แดดเริ่มร้อนนะตอนนี้นะแต่มีลมโชยหน่อยๆนะครับ คิว เอส วาย นะครับห้าสองสี่หนึ่ง ต่อไปก็จอดสถานีรถไฟบ้านโป่งนะนครปฐมนะครับ เป็นสถานีต่อไปนะครับ มีขบวนรถวิ่งมานะครับ เห็นไกลๆนะคาดว่าน่าจะเป็นรถหินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าใช่หรือเปล่านะ เพราะถ้าเป็นช่วงนี้นะครับยังไม่มีขบวนรถนะที่จะวิ่งมานะครับ เอาจริงๆถ้าขบวนต่อไปก็ประมาณเก้าโมงครึ่งนะ ตอนนี้เพิ่งจะเก้านาฬิกานะ เก้าโมงครึ่งนี่ก็ สามแปดและสี่หกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถหินนะเพราะว่าใช้หัวรถจากอัลสตอมด้วยนะ นี่ครับสี่สองหนึ่งแปดนะครับ โอ้วิ่งเร็วเหมือนกันนะ ช่วงนี้ก็วิ่งไปวิ่งมาตลอดนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงของการก่อสร้างรถไฟทางคู่นะ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับมาชมด่วนพิเศษทักษิณที่สามแปดและสี่หกนะครับ กำลังจะมาถึงตรงที่เราอยู่นะครับ จอดที่ราชบุรีนะตั้งแต่เก้าโมงยี่สิบนะครับโอ้โห ก็รอเวลาออกนะสิบสี่นาทีเลยนะ เมื่อสักครู่ก็ออกมาเก้าโมงสามสิบสี่นะ ถ้าเราอยู่ที่สะพานจุฬาลงกรณ์นี่นะครับก็จะมองเห็นนะเวลารถไฟเข้าที่ราชบุรีนะครับ เคลื่อนขบวนขึ้นมาแล้วนะครับ แหมทำเวลาดีเลยนะเข้าก่อนเลยนะครับ สามแปดและสี่หกก็เป็น ขบวนรถต้นทางที่สุไหงโกลกประดังเบซานะครับไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ใช้ คิว เอส วาย เหมือนเดิมนะครับ ห้าสองสามเก้านะครับทำขบวน เดี๋ยวช่วงประมาณสิบโมง น่าจะมากันอีกหลายขบวนเลยนะครับ สองห้าสอง สองห้าห้านะ น่าจะมี สี่สามด้วยนะครับเดี๋ยวจะดูว่าเสียเวลาเยอะหรือเปล่านะถ้าไม่เสียเวลาเยอะก็เดี๋ยวจะถ่าย ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ราชาเยอะมากเลยนะครับวันนี้นะครับธรรมดาที่สองหกสองนะครับ น่าจะเป็นน้าต้อมนะ สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับมาถึงตรงนี้นะครับ โอ้ช้าแปดสิบเลยนะครับวันนี้ ประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ อ้าว ว่าแล้วเชียวทำไมช้าเยอะนะ <laughs> ทำพะหุมาด้วยนะครับ แต่อีกหนึ่งคันนี่มองไม่เห็นหมายเลขนะ โอ้โหสงสัยจะชำรุดนะครับ ก็เดี๋ยวรีบกลับสองห้าห้านะครับธนบุรีหลังสวนนะที่บ้านกล้วยนะครับสถานีถัดไปนะครับ มาชมกันต่อนะครับ สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ มาดูซิว่าเป็นขบวนอะไรนะครับโอ้โหมัวซั่ววุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับช่วงเช้านี้นะ เมื่อสักครู่สองห้าห้านะครับหลีกกับ สองห้าสองนะที่บ้านกล้วยนะแล้วก็มีสี่สามตามหลังมาอีกนะครับ แล้วก็ทางด้านใต้นะครับขบวนเก้าแปดหกนะ ก็มาถึงที่คูบัวตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ สิบโมงยี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้ก็โดนดองไว้ที่นั่นนะเพราะว่าวิ่งมาไม่ได้นะครับ เนี่ยครับปัญหาของการเดินรถทางเดียวนะ เดี๋ยวต่อไปในอนาคตนะครับถ้าเปิดทางคู่แล้วคราวนี้ก็คงจะสบายนะ จี เอ นะครับแม่สีไหม้กิฟเลยนะ สี่ห้าห้าศูนย์นะครับ ธรรมดานะครับที่สองห้าห้านะครับ ธนบุรีหลังสวน ทีแรกคิดว่าจะโดนสี่สามแซงนะ นี่เดี๋ยวก็ต้องไปลีกกับ เก้าแปดหกนะครับที่บ้านคูบัวนะครับ โอ้โหเก้าแปดหกนี้ <laughs> จอดมาน่าจะยี่สิบนาทีแล้วนะที่บ้านคูบัวนะ มาชมกันต่ออีกสักหนึ่งขบวนนะครับ ด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานีนะ วันนี้ก็ช้าอยู่ประมาณสี่สิบนาทีนะครับ เก้าแปดหกก็ยังไม่มาเลยนะ <laughs> ต้องรอสี่สามไปก่อนนะครับ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ มาถึงนะ ครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ ไปพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ